ใน
โปรไฟล์ของเขาเหล่านั้นหรือเปล่า
หรือว่าวิจารณญาณของเขาคือเรากลายเป็นว่า เหมือนตกอยู่ในโอวาทนะฮะคือ
คือคุณนครกำลังมองว่าถ้าในแง่ของคนดูก็น่าที่จะมีเสียงของเราในฐานะที่เป็นคนไทยยกมือได้บ้างว่าเราคิดยังไงเห็นยังไง
ใช่คือเหมือนมีสิทธิ์ในการใช้วิจารณญาณของแต่ละคนว่า
ในแง่นั้น
โอเคหนังพี่ก๊อฟมันผิดศีลธรรมว่ะอะไรเงี้ยควรจะมี
เขามีสิทธิ์ได้เลือกดู
คือปล่อยมาแล้วเดี๋ยวคุณก๊อฟก็โดนสับเอาเองถ้ามันไม่ดี
ใช่
คือ
ในลักษณะนั้นซะมากกว่า
สมมุติผมเป็นพ่อคนอย่างเงี้ยมาทำหนัง
ใช่
พ่อเป็นกระเทยได้ไงอะไรอย่างเงี้ยสมมุติมันเสียสถาบันครอบครัวหมดอะไรอย่างเงี้ยคือควรจะมีกระบวนการตรงนั้นเพราะพอเราตัดไปตั้งแต่ตรงนั้นปุ๊บ
เขาจะออกมาโต้เอง
ไอเนี่ยสิทธิ์ในการใช้วิจารณญาณหรือขบวนการไอ้ตรงเนี้ยภาคประชาชนมันจะไม่มีสิทธิ์ได้ใช้อะไรเลยฮะ
มันหายไป ค่ะ
ถามได้ไหมคะ
เชิญค่ะ
อยากทราบมากเพราะว่าประโยคที่ได้มาค่ะ ที่ในใบชี้แจงมา บอกว่าขัดต่อความสงบเรียบร้อยของชาติเนี่ยหนูงงมาก
เท่าที่ดิฉันตรวจสอบมานะคะเนื้อหาเนี่ยบอกว่ามีเนื้อหาทำลายขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน
หนูรู้สึกเหมือนเป็นผู้ก่อการร้ายมากค่ะตอนนี้
อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
คืออย่างนี้นะพอเวลา
คำจำกัดความมันคืออะไรคะ
คืออย่างนี้นะในมาตรา 29 ที่จริงแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันขัดในมาตราไหนซึ่งระบุว่าแล้วก็ต้องลอกมาให้หมดเลยทั้งมาตราโดยปกติจะต้องเป็นอย่างนั้น นะต้องหมายความว่าการลอกมาเนี่ยคือการลอกมาทั้งมาตราคือ มีความขัด ในมาตรา 29 ซึ่งระบุว่าแล้วก็ว่ายังไงก็ว่าไปทั้งมาตราเลยนะซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะต้องเป็นอย่างนั้น
และความสงบเรียบร้อยของชาติ
ครับ คือมันเป็นเหมารวมทั้งหมดนะฮะมันอยู่ในมาตราเดียวกัน
ลอกมาทางประโยชน์
นะฮะครับมันเป็นลักษณะคือโดยหลักการเนี่ยมันต้องลอกมาทั้ง
งั้นหนูถามต่อได้ไหมคะ
ค่ะเชิญค่ะ
การที่หนังมีกับว่าฆ่ากันอย่างรุนแรง ก็เห็นปกติก็ออกมากันเต็มไปหมด
มันผ่านมาได้ยังไง
ใช่ แล้วทีวีแบบว่าสอนให้คนแย่งสามีภรรยาอะไรกันตลอดเวลา อันนี้คือศีลธรรมอันดี
ครับคือตรงนี้นี่มันมีถ้าเป็นภาพยนตร์นะครับผมไม่ได้พูดถึงทีวีนะทีวีฉายก็แต่ถ้าทีวีเนี่ยมาสู่กระบวนการของภาพยนตร์จะเป็นแผ่นซีดีก็เข้ากระบวนการนี้เหมือนกัน
ศีลธรรมอยู่ตรงไหนคะ
นะครับ
แล้วความยุติธรรมของการจัดเรททีวีกับภาพยนตร์อยู่ตรงไหนล่ะคะถ้าอย่างนั้น ถ้าบอกว่าทีวีก็อย่างหนึ่งภาพยนตร์ก็อย่างหนึ่ง
คืออันนี้ก็โดยกฎหมายอีกแล้วกฎหมายนี้สำหรับภาพยนตร์และดีวิทัศน์
คือมันแยกกัน
วิดี แยกกันครับนะฮะมันแยกกัน
หนูเข้าใจค่ะแต่คราวนี้หนูถามไหมคะว่าแล้วความยุติธรรมของการที่ทีวีมีสิทธิ์นำเสนอเรื่องศีลธรรมเหล่านั้น แต่พอมาเป็นหนังเรื่องหนึ่งเนี่ยกลับหมดสิทธิ์ที่จะเผยแพร่เพราะนั้นอันนั้นเป็นฟรีทีวี ทุกคนได้ดูไม่ต้องเสียเงินแต่หนังเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจซื้อบัตรซื้อตั๋วเพื่อจะเข้าไปชมหนังเรื่องหนึ่งที่เราเลือกเองแล้วทำไมสิทธิมันถึงน้อยกว่าเรื่องนั้นนะ
มันไม่ใช่สิทธิคือเราก็ทำไปตามกฎหมายนะฮะทีวีเขาก็คือทีวีอันนี้พอในกฎหมายเราจะไป ก้าวข้ามไป บอกว่าทีวีทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้หรือไม่ได้เราพูดไม่ได้นะฮะแต่พอมากระบวนการ
อันนี้หนูคุยกันในฐานะที่อาจารย์เป็นอาจารย์แล้วหนูก็เป็นคนธรรมดาถามโดยที่ไม่เกี่ยวกับภาพยนตร์อะ
ที่ ครับผม
หนูถามตรงนี้ค่ะ
เอาว่า
เนี่ยเรื่องนี้แหละว่าความ
มาตรฐานของ
มาตรฐาน
มาตรฐาน
ทีวีกับภาพยนตร์ทั้งที่เป็นสื่อเหมือนกัน
อีกเรื่องหนึ่งค่ะแล้วก็ข่าว
ครับ ครับ
หนูรู้สึกว่าหนังสือพิมพ์เป็นหนังสือ how to ในการที่จะทำผิด
อืม ครับ
เพราะว่าไม่มีการเซ็นเซอร์สามารถบอกเลยว่าการกระทำผิดในนี้มีเหตุผลดังนี้ดังนี้ดังนี้ผลของมันคือต้องทำแบบนี้แล้วก็มีภาพข่าวชัดเจน
อืม
อันนี้คือส่งเสริมความรุนแรงอย่างชัดเจนแล้วก็เป็น how to
เราแยก เป็น 3 หมวด
ทุก
อืม
หมวดทีวีละคร
คนทุกอันเป็นสื่อหมด
ครับ
อันนึงอาจจะเป็นข่าวอันนึงอาจจะเป็นหนังทั้ง 3อย่างนี้คือสื่อที่หลอมประชาชนหลอม
ข่าว ค่ะ ค่ะ
ครับ
คนเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าอย่าลืมว่าข่าวเนี่ยดูได้ฟรีทุกวัน
แต่ที่ผม ครับ
ละครดูได้ฟรีทุกวันแต่หนังเป็นสื่อที่ต้องเสียเงินและเข้าไปดูในโรงหนัง
ค่ะ
ผมบอกแล้ว
อาจารย์มอง
ว่าสื่อนี่มันดาบสองคมนะฮะไอ้ที่นำเสนอไปเนี่ยความรุนแรงเนี่ยจริงๆมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว ตำรวจต้องจัดการนะจริงๆแล้วเนี่ยนะไอ้การที่คุณนำภาพนำเสนออะไรขึ้นมาเนี่ยมันผิดกฎหมายอยู่แล้วนะฮะ ในการนำเสนอภาพไอ้สิ่งเหล่านี้เข้าไปภาพที่เป็นคนตายภาพอะไรต่างๆพวกนี้มันผิดกฎหมายนะฮะอันนี้ต้องไปถามตำรวจว่าทำไมถึงไม่จัดการไอ้กระบวนการตรงนี้นะครับ
นั่นสินะคะ
ต้องถามตำรวจนะตรงนี้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
อาจารย์คะดิฉันสงสัยเรื่องของสิทธิเสรีภาพในแง่ของความคิดของคนสร้างหนังคืออาจารย์เป็นอาจารย์นักวิชาการทางเรื่องของภาพยนตร์มาด้วยสอนเด็กสร้างหนังมาถ้าเรามีเรตติ้งในลักษณะนี้มันจะไปจำกัด
นะครับ ครับ
เสรีภาพในการสร้างสรรค์ศิลปะสักชิ้นหรือภาพยนตร์ไหมคะ
เรา คือจริงๆแล้วผมสอนหนังสือเนี่ยไม่เคยถามเด็กเลยว่าห้ามอย่างนั้นไม่มีนะผมอิสระเสรีแต่ว่าเด็กเนี่ยจะมีด้วยสัญชาตญาณตัวเองในการที่จะนำเสนออะไรที่มันเหมาะสมไม่เหมาะสมนะแล้วผมก็สังเกตดูนะครับเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมบางทีก็มีฉากอะไรอย่างนั้นซึ่งผมไม่เคยพูดแม้แต่คำเดียวว่ามันเหมาะสมมันดีหรือไม่ดีไม่เคยนะคุณคิดอะไร นะครับผมเปิดเสรีนะครับในเรื่องของความคิดแต่ว่าคุณนำเสนอในแต่ละอย่างคุณมีเหตุผลไหมคุณมีเหตุผลอธิบายผมฟังซิว่าทำไมนำเสนออย่างนี้ นะครับอันนี้ผมพูด ใน publish นะครับผมกล้ายืนยันนะครับผมไม่มีการห้าม นะครับ
ค่ะ
แต่มันก็เป็น คือวัฒนธรรมการเซ็นเซอร์เนี่ยมันฝังอยู่กับสังคมมาค่อนข้างนานแล้วอะฮะ จนรู้สึกว่า
พอจะเปลี่ยนทีมเปลี่ยนยาก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมถามนิดหนึ่งว่า
เหมือน
เซ็นเซอร์เนี่ยมันเหมาะกับสังคมไทยแล้วหรือยัง
นั่นนะฮะ
นะครับผมถาม
เซ็นเซอร์คือแบบเก่านะคะคุณผู้ชมแบบเก่าคือตอนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนมาใช้นะคะอันนี้คือเรตติ้ง
ฮะฮะ ใช่
ครับ
นี่คือให้คนดูเป็นคนตัดสินใจเองวิจารณญาณเองแต่เซ็นเซอร์เนี่ยกรรมการเนี่ยจะคนตัดเลยถ้าเรื่องนี้ไม่อยากให้ดูจะไม่ให้ดูเลยจะตัดทิ้งตัด
อืม
ครับ
ฉากนี้ไม่อยากให้เห็นอะไร
คำพูดตัดฉากจะเอาออกหมดเลยคือเราไม่มีโอกาสที่จะได้แสดงความคิดเห็น
อืม ครับ อืมครับแล้วก็ระบบเรตติ้งเนี่ยถามจริงๆว่าณวันนี้จริงๆที่ออกมาใช้เนี่ยนะฮะ ที่ทาง ผู้ประกอบการก็ดีนะที่จะระดมความคิดขึ้นมาแล้วก็ออกเป็นตรงนี้เนี่ยเหมาะสมกับสังคมไทยแล้วหรือเปล่า
แล้วอาจารย์คิดว่าไงคะประเด็นนี้
นะ ฮะผมถามนะว่าเหมาะสมหรือเปล่านะครับ ลองคิดดูนะว่าถ้าสมมุติว่า อย่างที่บอกว่าเราสังคมเนี่ยเราไม่ได้อยู่คนเดียวผู้ประกอบการไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ เราอยู่กันเนี่ยหลายหลายองค์กรนะฮะหลายกลุ่มหลายก้อนเด็กผู้ใหญ่ต่างๆเนี่ยก็มีนะครับ ถ้าคิดว่าเราทำหนังตรงนี้มาเนี่ย คิดว่าถ้าสมมติว่าเรามีลูกเนี่ยเราคิดว่า ผมมีลูกนะครับคิดว่า ดูภาพไอ้ที่เป็น มีการมีเพศสัมพันธ์อย่างเงี้ยนะครับถ้าลูกนั่งดูด้วยอย่างเงี้ย มันรู้สึก ผมก็คิดว่ายังไม่ถึงวัยที่จะดูหนังประเภทอย่างนี้นะครับคิดว่ายังคงไม่ควรจะถึง ยังไม่ถึงอายุเขาที่เขา มาดูอย่างผมคิดว่ายังไม่เหมาะพูดง่ายๆ ถ้าเกิดหนังพวกนี้ ไปสู่เด็กพวกนี้นะฮะแล้วก็เด็กพวกนี้มีวิจารณญาณไม่เท่ากัน นะฮะแล้วก็อะไรมันจะเกิดขึ้นนะในสิ่งเหล่านี้
แต่เราก็มีโอกาสเลือกไม่ใช่เหรอคะว่าจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้
เด็กมีโอกาสเลือกเลยครับ
เด็กไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าในเมื่อถ้าเกิดมีลักษณะของเรตติ้งมาแล้วเนี่ย
แต่หนังหนู20 ปีขึ้นไปนะคะ
ก็ 20 ปีขึ้นไปคือวุฒิภาวะน่าจะมีแล้ว
ผมจะถามว่าแล้วก็คิดว่าหนังพวกนี้มันจะเข้ามาสู่ลูกผมไหมมาสู่ลูกคนอื่นหรือว่าใน อื่นๆอีกไหมคิดว่า
อาจารย์คิดว่าหนังหนูจะเข้าถึงลูกอาจารย์อาจารย์คิดว่าหนังโป๊ทุกวันนี้ไม่ได้เข้าถึงทุกคนเหรอคะ
นะครับ ไม่ใช่ ผมไอ้ก่อนนะอย่าเพิ่งทีละประเด็นนะครับหนังโป๊หนังอะไรนะอีกอันอันนี้หนังนี่เราจะ publish นะครับคิดว่าหนังพวกนี้มันเหมาะกับครอบครัวที่มีครอบครัวอย่างนี้ไหมหรือว่าสังคมเนี่ยเปิดเซ็กเสรีตลอดหรือเปล่าต้องการอย่างนี้ใช่ไหมถ้าต้องการอย่างนี้เนี่ยเอาเลยนะครับผมก็ยินดีนะครับคุณก็ต้อง ทุกองค์กรนะฮะต้องมาร่วมกันทุกองค์กรนะฮะบอกแล้วว่าเราไม่ได้อยู่ในสังคมเดียวทุกองค์กรมาเลยนะฮะทั้งเด็กผู้ใหญ่หรือว่าสตรีหรือว่าพระศาสนามาเลยแล้วก็มานั่งถกเถียงกันว่าสมควรแล้วถึงเวลาแล้วโอเคเปิดเสรีได้ นะครับ
อาจารย์คะปกติแล้วเนี่ยหนังที่ถูกเซ็นเซอร์โดนแบนเนี่ยนะคะโดนจัดเรตติ้งแล้วก็โดนห้ามฉายเนี่ยหนังไทยนี้คือเรื่องนี้เรื่องแรก
ครับ
ทั้งหมดทุกเรื่องที่เป็นหนังโรงรู้สึกจะมี5เรื่องใช่ไหมคะหนังโรงของฝรั่งก็มี
หนังโรง ที่โดนแบนใช่ไหมฮะ
โดนแบนเลยที่ไม่ให้ฉาย
เท่าที่ผมทราบนะครับเพราะผมไม่ได้อยู่ในไม่ได้ดูทุกกลุ่มหรือว่า ถ้าที่ดูก็คือหนังไทยรู้สึกจะมีเรื่องเดียวแล้วก็ที่ได้ยินอีกเรื่องคือเรื่องซอ
ซ6
6นะฮะซึ่งมันรุนแรงมากๆครับ
ค่ะ ถ้ามาตรฐานของการจัดเรตติ้งในลักษณะของการแบนไปแล้วเนี่ยไม่ได้ฉายแล้วเนี่ย ไม่ว่าหนังไทยหนังต่างชาติเนี่ย ดิฉันมองในแง่ของมาตรฐานทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง
ครับ
คือฝรั่งคิดอย่างไทยคิดอย่างตรงนี้
อืม
มีการคุยกันไหมคะ
ฝรั่งคิดยากคือมันยุบเข้ามาในกฎหมายบ้านเรานะก็ใช้กรอบเดียวกันเราไม่ใช่ว่าเมื่อยุคก่อนเนี่ยอาจจะได้ที่เขาทำกันว่าคณะกรรมการเซ็นเซอร์โอเคอันนี้เป็นวัฒนธรรมของฝรั่งนะครับโอเค
อ๋อ ค่ะ
จูบ กอดหรืออะไรกันได้นะจูบกันได้แต่ไทยนี่ไม่ได้อย่างนั้นนั่นมัน double standard แล้วอย่างนั้นในยุคก่อนแต่อันนี้ไม่ได้มันอยู่ในกรอบเดียวกันต้องใช้ปฏิบัติ
อืม
เดียวกันหมดเลยนะ
ประเภทไหนที่ถูกแบนเยอะที่สุดฮะคือหนังแนว เซ็กส์แนวเพศแนวการเมืองแนวศาสนาหรือว่าความมั่นคงในลักษณะไหน
ก็ไม่ค่อยมีการแบนนะแต่ที่จะแบนนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องของเซ็กเนี่ยมาก นะที่เป็นเซ็กที่ไม่มี
อืม
story อะไรเลยก็